เอาล่ะครับ สวัสดีครับทุกคน นี่ก็อยู่กันใน part ที่2แล้วนะครับสำหรับเกม อะไรนะ Medieval Dynasty ไหนฟาร์มวันเดียวผมลืมชื่อซะละ อันนี้ผมก็แอบไปฟาร์มมาเพิ่มนิดหน่อยนะครับ พวกไม้อะไรพวกนี้นิดหน่อย เพราะว่าตอนกลางคืนมืดเลยเนาะ ผมก็เลยไม่อยากจะเล่นตอนกลางคืนเท่าไหร่ ผมกลัวคนอื่นจะมองไม่เห็นน่ะ ตามที่ผมพูดนะครับ วันนี้เราจะไป เอ้ย เดี๋ยวก่อน <laughs> ก่อนที่เราจะไปไหนขอเก็บเห็ดกันได้ไหม ไม่ได้ มันแบบ มันผ่านไม่ได้จริงๆของอย่างนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเป็นนะแบบเล่นเกมพวกนี้แล้วแบบเวลาเห็นอะไรแบบ บ้างอยู่บนพื้นใช่ไหมมันก็ต้องเก็บอะ มันทำไม่ได้จริงๆอะ ไป เดี๋ยวจะเข้าเมืองกันนะครับ ตามที่พูดนะครับว่าเราจะไปทำภารกิจ <laughs> แต่ก่อนทำภารกิจ ขอแวะอุ้ย up ด้วย ก่อนทำภารกิจเนาะขอเก็บเห็ดก่อนเนาะ โอเค ไปทำภารกิจกันเถอะ <laughs> ทางไหนนะ ลืมทาง ตรงทางตรงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็เจอเมืองกอสโทเวีย โอเค บาย เฮ้ย แต่เราอุตส่าห์ level up บางทีใช่ไหม เรา up level ก่อนดีกว่าเนาะ เราได้หมวดของ Survivor มานะครับ Survival ผมคิดว่า อันนี้กันอุณหภูมิ อันนี้กันพิษ เฮ้ย อันนี้นะครับทำให้เราสามารถมองเห็น เห็ด เห็นขนนก เห็นพวก สมุนไพรได้นะครับ น่าสนใจนะ อัพดีกว่า โอเค อัพแล้ว แต่ว่า แล้วมันใช้ยังไงอะ เฮ้ย แล้วผมจะมองเห็นได้ยังไงอะคือมันมองเห็นยังไงวะ ผมรู้สึกมันเป็นเหมือน skill อะแต่มันใช้งานยังไงวะ แป๊บนะ ผมไปดูใน setting มานะครับ มันต้องกด alternate เนาะ นี่ไง โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว นั่นอะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือมันอยู่ โอ้โห ถ้าไม่มี skill นี่คือมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย ดูดิ อย่างเยอะ อย่างเยอะเลยอะแต่เรามองไม่เห็นน่ะ พระเจ้า อยู่ไหน อ๋อ มัน โห กดโหมดนี้มันใช้ stamina เลยนะครับ ลดรัวๆเลยอะ เก็บให้หมด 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 เก็บ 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 ใครเล่นตามผมนะครับ ก็ อัพเถอะ นะ เชื่อผม อย่างแจ่ม แล้วนี่คืออะไรอะ เซนต์จอห์นวอต คืออะไรวะ สมุนไพรทุกอย่างได้เลยอะ เก็บก่อนเนาะ <laughs> ตกลงเราจะได้ไปทำภารกิจไหม โอเคเจอหมู่บ้านนะครับ ตามที่ผมพูดเนาะวัน part นี้ผมจะมาทำภารกิจกันเนาะ จะมาลองดูนะครับว่ามีภารกิจอะไรเราทำได้บ้าง คือเราต้องคุยกับคนเลยใช่ไหม สัญลักษณ์นี้น่าจะเป็นพ่อค้านะ น่าจะมีของให้ซื้อ คุณผู้หญิงครับ ชื่ออดิเลนาอเดลิน่าโอเค อายุ35ปีเฮ้ย35แล้วเหรอหน้ายังเด็กอยู่เลยอะ ไหนดูซิมีของอะไรขายบ้าง เฮ้ยทำพืชผักสวนครัวได้เลยเนี่ย เนี่ยครับมีเมล็ดพืช มีข้าว มีอะไรพวกนี้ด้วย เออ ผมว่า น่าสนนะถ้ามาทำแบบ ทำสวนหลังบ้านอะไรเงี้ย วันนี้อากาศดีนะ คุณคิดว่าอย่างนั้นไหม เฮ้ย อ๋อ มันเพิ่มค่า approval นะครับ น่าจะเป็นความสนิทกันอะ คุยได้อีกไหม ช่วงนี้คุณได้ข่าวนินทาอะไรบ้างไหม เอาสิ เอาโดนลบด้วย <laughs> โอเค โอเค ไม่นินทาก็ได้ สวัสดีครับ อ๋อ นี่คุยได้เลย อันนี้อายุ15นะฮะโอ้ยยังเด็กอยู่เลยอะ เอาชี้หน้า เอาชี้หน้าคืออะไรเนี่ย คุยได้ไหมเอาคุยไม่ได้ด้วย โอเค ไม่คุยก็ไม่คุย คนนี้ขายของนะครับ ขายอะไรเอ่ย ขายของกิน ราคาแพงด้วย ไม่ซื้อไม่ซื้อ <laughs> เราไม่มีตังค์เราจนอยู่ ค่อยซื้อนะ ไหนใครมี quest บ้างเนี่ย I want to tell you something ฉันมีอะไรจะบอกคุณเนี่ยคุณคนสวย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อน เพื่อนนายจะจีบคนอายุ55อย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้นะ สวัสดีครับ มีอะไรสักครู่ไหมอ๋อ เราคุยกันได้ด้วย โอเค โอเค เฮ้ย เราจีบได้ด้วยเหรอ ถ้าจีบได้เราก็ไปจีบสาวดิ ใช่ไหม เด็กเด็กน้อย สวัสดีครับพ่อหนุ่มอายุ7ขวบนะฮะ คุยไม่ได้ด้วยอะไรวะ หรือว่ามันให้คุยเราคุยได้แค่ อ๋อ คุยได้คุยได้ คนนี้อายุ30นะครับ แลมเบอร์ต้า งานเป็นไงบ้าง ผมหวังว่าทุกอย่างจะโอเคนะ อ้าวค่าพูดว่าไม่เพิ่มเลยสักนิดเดียว คืออะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เหมือนกับชวนคนมานะครับ เหมือนกับเราบอกว่าเราเพิ่งสร้าง สถานที่ใหม่ แล้วก็ต้องการให้คนมาร่วมด้วยนะฮะ ให้มาร่วมทำงานด้วยประมาณนี้ได้เลย ยังไม่พร้อมเนาะ ให้ทำอะไรยังไม่มีอะไรให้ทำเลยอะ How the job อากาศดีนะครับ คุณว่าไหม ไม่เพิ่มทุกอย่างไม่คุยก็ได้ไอเวียนเอ้ย เฮ้ย คนนี้เหมือนจะสวยแฮะ อายุ28นี้เหมือนกับยังชวนไม่ได้นะครับ มันบอกว่าเราต้องมีค่า reputation นะครับ ถึง50แต้มก่อน เราถึงจะชวนคนมาทำงานด้วยได้นะฮะเราลองคุยดูนะครับ ฉันเพิ่งกลับมาจากทำงานในสวนน่ะ งานหนักเลยแหละ ได้ค่า approval มา2นะฮะ ช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ได้มา0นี่มันอะไรกันเนี่ย ผมทำงานเกือบทั้งวันแล้ว แต่ผมก็รู้นะครับว่าวันหนึ่งอ่ะ สิ่งที่ผมทำลงไปอ่ะ มันก็จะตอบแทนกลับมา คุณเคยได้ยินไหม นกที่ตื่นเร็วกว่า ก็จะได้หนอนกินก่อนเสมอ มันน่าจะเป็นการเล่นสำนวนนะฮะ approval 0 โอเค ไม่คุยก็ได้ Newcomer เราสามารถชวนคนอื่นนะครับมาร่วมกับเราได้ ถ้าหากว่าเรามีค่าความเชื่อถือนะครับ มากพอทำให้เราสามารถเก็บทรัพยากรต่างๆนะครับ ได้เร็วขึ้น สามารถชวนคนมาดูแลสัตว์เลี้ยงได้ มาจัดการสวนได้ ก็คือแล้วก็สามารถพัฒนาแต้มเทคโนโลยีได้นะครับ แล้วทำให้ทุกคนนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นเฮ้ยแจ่มแฮะ ก็โอเคเอ้ย ผมพูดค่าไอ้เรื่องเทคโนโลยีผมมีอย่างหนึ่งอะ ผมไปตัดต่อผมจำได้ว่าผมเห็นในคำว่าเนี้ยเทคโนโลยีเนี่ยผมไม่เคยเข้ามาดูเลยอะ มันคืออะไรวะ อ๋อ เราเหมือนอัปเกรด เอ้ย เดี๋ยว นี่ไงธนู อ๋อ คือเราต้องมีค่าเทคโนโลยีนะครับ ถึงก่อนถึงจะสามารถ ปลดล็อกอะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมเหมือนกับเป็น skill ไหมในการปลดล็อก ใช้แต้มเทคโนโลยีปลดล็อกนะครับ เฮ้ยน่าสนใจมาก เฮ้ยระบบมันดีนะ management ผมคิดว่าอันเนี้ยเอาไว้สำหรับ คิดว่านะ อันนี้เอาไว้สำหรับ จัดการบริหารคนน่ะเหมือนกับให้คนทำงานเหมือนกับถ้าเราสร้าง อะไรสักอย่างอ่ะ คิดว่านะ ถ้าเราสร้างเหมือนกับโรงเตี๊ยมอย่างเงี้ย เป็นเหมือนกับโรงแรมอ่ะ เราสามารถให้คนมาดูแลได้ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ คิดว่าอย่างนั้น ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ แต่เราก็จะมาดูต่อไปแล้วกันว่า จะเป็นอย่างที่ผมคิดไหมนะ แต่ผมอยากได้ quest นะ คนไหนมี quest บ้างเอ่ย ฮัลโหล มีใครอยู่ เฮ้ย อ๋อ มันมีสัญลักษณ์ quest อยู่นี่เอง เฮ้ยเราก็ ใครตอบรับเรา เอ้ย น้องงู 4,500เลยเหรอ แล้วถ้าตัวใหญ่มันจะขนาดไหนวะเนี่ย อ๋อ 5,000 อ๋อ หากัน500คุณเจ้าของ quest รอผมก่อน คุณจะเดินหนีผมอย่างนี้ไม่ได้นะ เหมือนเขาจะทำสวน โอ้โห อ๋อ นี่คือเมล็ดเหรอ โห นี่ผมเหยียบเมล็ดเขาอยู่เนี่ย สวัสดีครับ โบมิล่า อ่านว่าไงว่าโบเลมิล่า โบมิล่ามากกว่าเนาะ โอเค เราทำงานให้ทำ quest เลยนะครับ ฉันต้องการคนที่แข็งแรงอ่ะ ฉันจ่ายเงินให้ได้นะ รู้ไหมว่าฉันต้องแบบเลี้ยงดูเขา รู้ไหมว่าฉันมีครอบครัวที่ต้องเลี้ยงดู แต่อาหารน่ะมันหายไปเรื่อยๆเลย ฉันมีเงินนะ แต่ไม่มีเวลา ข้อแรกบอกว่า มันก็ไม่น่าจะยากนะ เดี๋ยวผมกลับมานะ ก็น่าจะไปหาอาหารให้อย่างนี้เหรอ แต่คือต้องการอาหารเหรอหรือว่าอะไรเนี่ย ข้อ2นะครับ นี่ฉันดูเหมือนคนแล่เนื้อหรือไง โอเค เรารับงานนะครับ Mouth to feed นะครับ มีปากที่ต้องเลี้ยงดูนะฮะ โอเคครับ ผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปหาอาหารไหม ล่าสัตว์หรือเปล่า นี้มีอะไรบ้าง ไม่มีเนาะ โอเคครับ เราได้ quest มาแล้วเนาะ ผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปหาอาหารนะครับ แล้วก็ เรามีอาวุธอะไรบ้างนะ อันนี้ขว้างได้ใช่ไหม โอเค ถ้าเราทำอย่างนี้อะ ถ้าหากว่าเราตัดต้น ต้องใช้อะไรครับนะหนึ่งนะ มันต้องใช้ ล็อกนะครับ ท่อนไม้ โอเค ได้มา2แล้วนะครับ คุณคิดว่าไงอะถ้าหากว่าผมใช้ไอ้เนี้ย ไอ้หอกเนี้ยคือแบบปารัวๆเลยอะ แทนธนูอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ นี่เรามี3ใช่ไหม ให้หมดเลย ไปล่าสัตว์กันวันนี้ เราไปทำ quest ให้คุณผู้หญิงนะฮะ ที่ชื่อ <laughs> แล้วนะโบเลมิล่าอะไรสักอย่าง โอเคครับเราจะเจอสัตว์ให้ล่าไหมเนี่ย นี่ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ หินเหรอ เหมือนจะเป็นก้อนหินเนาะ ตรงไหนมีสัตว์ให้ล่าบ้างเนี่ย <coughs> ผมคิดว่าตรงแถวแอ่งน้ำมันต้องมีเนาะถ้าตาม common sense น่ะ ใช่ไหม ชัวร์แถมเราเริ่มหิวน้ำแล้วด้วยเราไป <laughs> ล่าตรงนั้นแล้วเรากินน้ำนั้นเลยแล้วกัน ไป เก้งกวางนางหอยทุกอย่างมันต้องมีทุกอย่างแหละ ใช่ไหม เราน่าจะใกล้ถึงนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่มีสัตว์สักตัวจริงๆเหรอ เฮ้ยผมเห็นอะไรน่ะนั่นคืออะไรนั่นคืออะไร เหมือนกวางนะครับเหมือนกวางเหมือนกวาง เรากดนั่งได้ไหม โอ้โหคอมเมนต์นี่คืออะไรกัน เดี๋ยว นี่ไง เฮ้ยวัวเหรอ มานี่ เอ้ย นี่ไงนี่ไง เอ้า ยังปักโอ้น้องกวางสงสารน่ะเอ้ยน้องวัวสงสารน่ะ แต่คนเนี่ย แต่คนเรามันต้อง พระเจ้าช่วย นี่ไง ได้มาแล้วนะครับ โอเค เรา แล่เนื้อเลยนะครับ ต้องใช้ประมาณ3นะครับ ใช้หอกถึง3อันนะฮะในการ ล้มนะครับ เดี๋ยวกินน้ำก่อนเนาะ เดี๋ยว มันจะไม่มีจระเข้น้ำใช่ไหม เห็นน้ำนี่ผมกลัวผมไม่ชอบจระเข้เลย เราล่าได้ตัวหนึ่งแล้วว่าแต่ตัวนึงไปไหนแล้ววะ ผมว่าขึ้นที่สูงไว้ก่อนดีกว่าเนาะ น่าจะเห็นง่ายๆอ่ะป่านี้มันทึบมากเลยทุกคน ผมกลัว <laughs> กลัวป่าที่ทึบเกินไป เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ หมาจิ้งจอกเหรอ เราจะตามเข้าไปนะครับ โอเคโอเคโอเค เราแจบย่องตามไปนะครับ ย่องตามไปแล้วก็ นี่ไงอุ้ยไม่โดนด้วย เอาไปไหนแล้ววะ อุ้ยพวกนี้ปลายากมากเลยนะ คือมันไม่อยู่นิ่งเห็นไหม มันวิ่งจุ๊บจับจุ๊บจับตลอดเวลา นี่ไง แล้วมึงอยู่ตรงที่กูปาเสร็จแล้วเลยนะโอ้ my god โอ้ยมันกัดด้วยมันกัดด้วย โอ้มันกัดด้วยมันกัดด้วยอุ้ยอุ้ยไม่เอาไม่เอา มันกัดทุกคนมันกัด สู้เหรอ นายสู้เหรอนายสู้เหรออ๋อได้แล้วเที่ยวตายเลยเหรอ เฮ้ยล่าเนื้อดิ เดี๋ยว หมาป่าเอ้ยไม่ใช่หมาป่าหมาจิ้งจอกนะครับ โอเคได้ขนมา2นะครับแล้วก็ได้เนื้อมา อีกนะฮะ แต่เมื่อเรามาทั้งทีใช่ไหม เราก็ ล่าให้เต็มที่แล้วกัน EP นี้นะครับเราจะเป็นพรานหม่อง <laughs> เราจะล่าทั้งวันเลย เฮ้ยล่าทั้งวันไม่ได้ เพราะเรายังต้องทำบ้านอีกนะครับ เรายังต้องทำอีกหลายๆอย่าง สัก4แล้วกันเนาะ เสร็จแล้วก็ครับ ต่อไปมันน่าจะมีหอกหินนะครับหรือไม่ก็หอกเหล็กเนาะ เพราะไม่งั้นเรา คงลำบากแย่อะถ้าให้ต้องเดี๋ยว นายติดตรงนี้เหรอถามจริง headshot เดี๋ยวมันลอยได้เนี่ย ลามไปนะครับลามไปเราเป็นพรานหม่องนะฮะ เราต้อง โอ้โหแม่สาวน้อย เดี๋ยวแม่สาวน้อยไปไหนแล้ว แม่สาวน้อยดูแม่สาวน้อยนั่นสิ นางช่างอวบอันเหลือเกินความแม่นนี้มันคืออะไรกันครับ ผมต้องฝึกปลาว่ะ จริงๆนะ ฝึกขว้างหอกอะผมขว้างกากมากเลย เฮ้ยนิ่งๆบ้างสิ <laughs> ตัวเอง ผมมันวิ่งไม่หยุดเลยดูดิ อะไรวะเนี่ย โทษที่ผมปาโดนไหม นี่ไงโอ้ my god เราจะค่อยๆย่องเข้าไปนะครับ เราจะค่อยๆย่องอย่างใจเย็นนะฮะ ทุกอย่างมันต้องใจเย็นนะครับในเมื่อเราปาระยะไกลไม่โดนนะฮะเราต้องปาระยะใกล้ใกล้ขึ้นนะครับผมว่าตรงนี้โดนละ ชัวร์ นี่ ชัวร์ นี่ไง เฮ้ย ไม่ตายได้ไงอ่ะ ผมเหมือนเขาบาดเจ็บแล้วนะครับเขาวิ่งไม่ออกแล้ว มันใช้ขวานได้ไหม นี่ไง เรียบร้อยนะฮะ อ๋อ นี่กวางนะครับ นี่กวาง กวางเหรอ มันเขียนว่าโดมันคือกวางนะครับ แต่มันเสียงมันเหมือนกับ วัวเลยวะ โอเคเรากลับหมู่บ้านนะครับ เราไปส่ง quest กันดีกว่า เรา track quest ได้ไหมอ่ะ นี่ mouse to feed track ได้ไหม นี่ track นี่ไง track quest แล้วนะครับ นี่ไงเราต้องส่ง quest นะครับ เอาหาเนื้อให้คนนั้นนะครับ โบเลมิล่า <laughs> โบมิล่า โอเค เราต้องหาให้เนื้อให้โบมิล่า3ชิ้นนะครับ ถือว่าเป็นการล่าที่ประสบความสำเร็จนะฮะ แต่เราก็พลาดอย่างหนึ่งเนาะ คือผมว่าเราต้อง เก็บเห็ดนะฮะ ใช่ใช่เราต้องเก็บเห็ด <laughs> ไม่เห็นไม่ได้จริงปัดโถเอ้ย เก็บให้หมด ผมคิดว่าเราควรจะมีแบบสารที่ฝึกก่อนอะ <laughs> ในการปลาผมปลากากมากเลยเห็นไหม ให้ตายเถอะ แต่เกมนี้สัตว์ก็หลากหลายดีนะ ดูมีความหลากหลายดีนะ อย่างหนึ่งผมอยากรู้ว่า ปลามันเราตกปลาหรือว่าเราต้องเอาหอกไปแทงปลาวะ อุ้ยหนักหนักจะหนักเหรอหรือว่าอะไรวะขึ้นอะไรขึ้นข้างล่างมันคืออะไร มันสัญลักษณ์อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ นี่มันคืออะไรทุกคน วัด มันไม่มีบอกเลยเหรอถามจริงเนี่ยนี่คืออะไรวะสัญลักษณ์51แล้วเนี่ย คืออะไรอ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดก่อนหน้าที่ผมเปิดล่าสุดก่อนที่จะไปล่าสัตว์อ่ะมันขึ้นว่า0นะ แต่หลังจากที่เราล่าสัตว์มันก็ขึ้น คืออะไรวะ ส่ง quest นะครับฉันได้สิ่งที่ต้องการแล้วและนี่ก็คือเงินของคุณ ขอบคุณครับสำหรับ เงินนะฮะเราได้เงินมาเท่าไหร่เอ่ย ตอนนี้เราได้เงินมา What เราไม่ได้เงินเหรอ เฮ้ย เธอ เงินคุยหน่อยดิเงินเราไปไหนอะ ทำไมเราไม่ได้เงินน่ะ อะไรวะ บั๊กหรอหรือว่าอะไรหรือว่ายังไงหรือว่าไม่ให้เงินเราหรือมันโกงเราหรือว่าอะไรวะ เดี๋ยว ใช่ไหมมันนี่มันค่าเงินถูกไหม หรือมันเป็นถุงเหรอถ้าเปิดอีกทีหรือเปล่า ไม่น่าใช่เราคิดมากเกินไป ไม่ใช่นะครับ หมายถึงว่าตอนเนี้ยไม่ใช่แล้วเงินกูไปไหนเนี่ยเฮ้ย โอเคไม่เป็นไรนะฮะโอเคไม่เป็นไรถือว่าเราเป็นหน้าใหม่นะครับเราทำงานให้ฟรีสักครั้งแล้วกันยูนิกอส คนในหมู่บ้านนายโกงเราอ่ะ อ้าวเป็นไงบ้างหนุ่มน้อย ชีวิตเป็นยังไงบ้างก็ไม่ค่อยแย่นะผมมีบ้านของตัวเองแล้ว แล้วผมก็คงไม่อุ้ยมันอยู่ที่ไฟก็ติดมันก็ดีแล้วนี่ นั่นได้ข่าวว่านายเพิ่งไปล่าสัตว์มาไม่นานนี้ใช่ไหม ใช่ครับผมนายทำอะไรฉันสักอย่างได้ไหมล่ะ มีคนในหมู่บ้านคนหนึ่งอะนะชื่อว่าแซมเบอร์เขามีกระท่อมของตัวเองแล้วเขาก็ไม่ค่อยชอบฉันสักเท่าไหร่อะนะ เขาอยู่ตัวคนเดียวก่อนหน้านี้ที่เขาได้มาเยี่ยมที่โรงเตี๊ยมอะนะเขาได้เล่าเรื่องบางอย่างให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มหมาป่านะ ถ้าทางจะมีปัญหาซะด้วย นายช่วยไปสืบให้หน่อยได้ไหมว่าเขารู้อะไรอีกแล้วก็เดี๋ยวฉันจะให้ รางวัลกับนาย ไอ้คำว่ารางวัลกับนายนี่มันคุ้นๆจังเลยเว้ย ลุงถ้าลุงไม่จ่ายตังค์เหมือนคนผู้หญิงเมื่อกี้นะลุงนะ ผมจะเอาขวานจามหัวลุงแล้วเนี่ย โอเคนะ เรารู้กันแล้วนะลุงนะนี่คือคำเตือนนะลุง โอเคครับโอ้700 เมตรเลยเหรอ เฮ้ยทำไมวันหนึ่งมันหมดไวจังไงทุกคน ผมว่าผมหาเงินก่อนดีกว่า คนไหนขายของบ้างนะ คนไหนขายของบ้างเอ่ย <coughs> ผมคิดว่านะครับผมคิดว่า คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิง